ต่ออีพีที่สองบทที่สิบสองสักกัตตวาสักกัตตวาพุทธัตานังโอสถังอุตมังวรังฮิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสตินาณจันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมัตานังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปะสามะนังธรรมเตเชนะโสตินา นัสันตุปะทะะัทวะทวาสเพพระยาวูปสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยยงปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานัสันตุปัทะวาสเพโรคาวูปสเมนตุเตบทที่สิบสามพระคาถาชินะบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวะมารังสวาหะนังจตุสัจจาสภังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทะโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเต,เตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโม ทวิโรจเนสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสัพพคุณากาโรโอฮัเยเมอนุรุตโทสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิทิพาคิสมิงคัสมิงโมคัลาโนจาวามเกทักคิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทราวุลา กัสโปจะมหานามโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิธิภาคัสมิงสุริโยว,วัปปพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขะโวกุมารกัสโปเทโรมะเอสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒนีนิจังปฏิปฏิทาสิกุนากะโร ุณโออังคุริมาโลจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจ่อิเมชาตานราเตติลากามะมะเสสาส,สีติมหาเทราวิชิตาชิชนะสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชาลันตาศีลเตเชนะอังคมังคสุสันทิตารัตนนางปุระโตอาศี ทักิเนเมตาสุตตกังทชคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตันจอาอาตานิติยะสุตตกังอากาเสชะนะชทานังอาสิเสสาปากรสันทิตาชินานาวะสังยุตตาสัตตาปากะ กาละล,ะละกะตาวตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัช,ชตุปัทวาอาเสสาวินระยันตุอนันตชินเตชะสาวัสตโตเมสกิจเจนสะสัทาสัพพุทธปัญเรลชินะปัญชะรรม,ชมัชัมหิวิหารันตังมะอีตาเล สตาปาเลนตุมังส um ัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตารโยสัตธรรมานุภาเวนะวัปนุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญจเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงม,มหากาพาหุงสหัสสมาพินิมิตรสาวุณทันตังกิมเมคลังอุทิตะโคระสะเสนมารังธานาธิธรรม,มวิทินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสะพระวัตเตชะยะมังคลานิมาราติเรกมัมมวิพวยุจิตาสัพระราติง โคลัมปนาละวากามกขามะทายักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตาวามุตินโทตันเตชะสะพระวัตุเตะวันชัยมังคลานินาลาคิริงคะชาววรางอติมาตภูตังทาวขิจักรรมะสาวินีนิวะสุทารุนตัง เมตตามภูเสกกะวิธีนาจิตตวามุนินโตตันเตชะสาภาวตุเตชะยะมังกลานิอุกิตตาขัดะมะติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุริมาละวันตังอิตีพิสังคะ ตนะโมชิตตวามุนินโทตันเตชะซาพระวันตุเตชะยมังคลานีกตวานะกาธมโมธารังอิวะคพินียาจินจายัตุธวจนังชนกายามเจสันเตนะโสมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะซาพวะวภวตุเตชะยมังคลานีสัจจังวิหายัตมติ มติสัจจากวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนางอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวะมุนินโตจันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานันโทปานทะผูชคังวิภูทางมะหิติงปุเตนะเถระภูชาเคนะ ธ้ามาปะยันโตอิทูปะเทสาวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะซาพวันตุเตชะยมังคลานิทุกคาหะทิทิพูชะเคนะสุทัทธัหัตถังพัมังสุวิสุทธิชุติมิทธิพระกาพิมทานังญนาคเทนะวิธินาชิตตวา มุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยมังคลานีเอตาปิพุทธชะยามังคลาอัตฐคถาโยวาจโนทีนะทเนสระเตมะตันทีหิตาวานีกวิวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายาสพปานินาง ปุริตตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตันมังเอเตนะสัจวัจเจนะโอตเมสัมมยังสยมังขลังชัยยันโตโพธิยาโมเลสักญานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหี ชยสุดชยมังคะเลอาราชิตปล,ลังเกสีเสปะทะวิปโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอักขปโตปะโมปะโม,ม,มทติสุนักขัดตังสุมังคลังสุปภาตังสุหัดทิ่ตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปะทกินางกายกรรมัง ว่าจากกรรมังปัทกิีนางปัทกิีนางมโนกรรมังปานีทีเตปัทกิีนาปัทกิีนานี้กตวานะลาพันตัดเถปัทกิีเนพระวตุเตสัมพระมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตาโสธีพระวัตุเตพระวตุสัพพระมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพรมมานุภาเวนะสตาโสธี พระวันตุเตพระวัตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสธาโสตีพระวัตุเตบทที่15ปฏิาาทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตะหิงตะหิง,ต,หงตาธรรมะธาเนนะพระวันตุ ปูชิตาสสดถิงกรโรนเตทะวิหามระมัตันทะเลเทราจมัชชานวกาจะพิคุขาโวสาระิกาทานปตีอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานุนะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจะอัตทะ อันทะสัมภาวะสังเสทชาตาอัถโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจะเตสะเพปิทุกขัสสะกรุณตุสังขยะยังทาตุจิรังสตงังธรรมโมธรรมัทราจับปุคลาสังคโคโหตุสมัคโควะอัตถายาจียตายาจะอามรคตุ สัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวติเตปสันนาุหตุสัพเพปปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปะเวชนโตกาเลเทวเทโวปวัชตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุปินทันิง มาตาปิตาจะอาตาัตชังนิจังรักขันตุปุตตะกลงเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสภา,าบทที่สิบหกเทวตาอุยโยชนณะคาถาทุกขับปัตตาจะนินทุกขาพยับปัตตาจะนิพยาโสกับปัตตาจานิโสกาหนตุสัพเพปปานิโนเอ ตาวะเตตาจะอามเหหีสัมพตังปุญญาสัมปทังสัพเทเว,วานุโมทันตุสัพสัมปติสิทิยาทานังทะทันตุสัทยายะาสัทายะาสีลังละคันตุสัพทาภาวนาพิรลตาโหตุคัดฉันตุเทวตาคตาบทที่สิบเจ็ดสุมังคนคาถา โหตุสัพพังสุมังฆลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังฆลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังฆาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัจจกานันจะย่างพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขันพันธามิสภพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจจกานันจะย่างพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขันพันธามิสภพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจจกานันจะย่างพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขันพันธามิสพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจจกานันจะย่างพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขันพันธามิระโส สัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขันพันธามิสัพพโธสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจายังอรหันพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระรตตาปัจเจกานันจายางพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจายางพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียร แลอน,นิสงส์งแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขวัติจงเกิดมีแต่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปวดอํานวยพอเรื่อแก่ข้าพเจ้า และว,วัตถุมงคลพระพิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวครูหกแปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทางสามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาขอผลบญนี้จงส่งผลให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากทุกความทุกกายทุกใจทุก ทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรงในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวาลสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จด้วยการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนาสุขขาพละเทมสาธุ